นี่ครับวันนี้ได้เชื้อเห็ดป่านะครับ เห็ดป่าเห็ดระโงกมานะครับ แล้วก็ เอาน้ำมาหนึ่งส่วนนะครับ คลุกเคล้าเข้าหากัน นะครับ เอาเห็ดมา ขย้ำขย้ำใส่น้ำอันนี้ผมซื้อ ซื้อเห็ดระโงกมานะครับ ซื้อเห็ดระโงกมาทั้งสิ้นหนึ่งกิโล แล้วก็ นี้มีเห็ดอื่นๆแถมมาด้วยนะครับ ก็คลุกเคล้าเข้าด้วยกันเลยนะครับ คลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะทำน้ำเชื้อ เชื้อเห็ด นะครับ เพื่อที่จะทำให้เชื้อเห็ด เดินนะครับในน้ำนี้แล้วก็ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อีกสักพัก ก็ จะเอา เชื้อเห็ดที่ได้จากการทำแบบง่ายๆ นะครับ อันนี้ก็ได้รับความรู้จาก สถานีเห็ดระโงกนะครับ ที่ ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์นะครับว่า เชื้อเห็ด สามารถที่จะมีชีวิตอยู่รอดแล้วก็ ขยายไปในรากของ รากของต้นยางนา นะครับ โดยเชื้อเห็ด ก็จะเป็นสปอร์ที่จะเดินไป บนรากของต้นยางนาเมื่อผ่าน เวลาไปสักระยะหนึ่ง นะครับ เราก็ เชื้อเห็ดเหล่านี้ก็จะเดินไปกับ รากฝอย ของต้นยางนานะครับ เราก็จะ มีเห็ดระโงกที่ ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ในบริเวณ ต้นยางนาที่เราปลูกไว้ นะครับ นี่คือขั้นตอนแบบง่ายๆนะครับ ก็เอา เชื้อเห็ดที่เราหามาได้ธรรมชาตินะครับ ตามธรรมชาติมาขยำขยำ นะครับ ซึ่ง ผมได้ ปลูกต้นไม้ไว้นะครับ ในพื้นที่หัวไร่ปลายนา นะครับ แล้วก็ ในพื้นที่ที่เรียกว่า คันนาทองคำนะครับ ก็จะมี ต้นไม้นานาชนิดวิธีการนะครับ เราก็ จะขุดไปที่ต้นยางนา นะครับ เพื่อหารากฝอยต้นยางนา นะครับ เมื่อเจอรากฝอยต้นยางนาแล้วเราก็ จะขุดจะขุดขุดขุดอีกนิดนึงนะครับ นะครับ ขุดขุดขุดเสร็จแล้วก็เอาขี้วัวขี้ควายไปใส่ เพื่อเป็นอาหารให้เชื้อเห็ด นะครับ เชื้อเห็ดก็จะ เป็นเชื้อ ที่จะเดินไปตามรากต้นไม้ หลังจากนี้ก็รอติดตามชมก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะมี เห็ดระโงกเกิดขึ้นที่บ้านเราหรือไม่ เอาเดี๋ยวสักครู่ไป ติดตามชม พื้นที่ที่เราจะ เพาะเห็ดในต้นยางนากันครับ